I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ผมจะมาแจก ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้มาเล่นอะไรจะมาแจก ไอ ดี นะครับผมเป็น ไอ ดี หลักราคาหลักร้อยเลยนะครับ ก็ ไอ ดี ก็จะเป็นระบบ iOS หรือ Android ก็ได้ครับ Android มีเพชรก็เหลือ iOS เพชรก็เหลือเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากได้ก็กดให้ทันนะครับผม ส่วน ไอ ดี มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะ ไปชมภาพ ไอ ดี กันเลยนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ ผมอัดใน iOS นะครับ ไปชมกันเลยครับผม
Outside. I'm alright out here in a lost land. Heartbeat like a tambourine. These fever dreams won't let me sleep. So come real close, if only for a moment. I don't care where it's going, and show me what'll happen when you let love win. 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 Don't hide out. I know it's safe and sound when they're not around. Try your luck. I know it's not for sure, but it could be the cure. And I'm alright out here in a lost land. Heartbeat like a tambourine. These fever dreams won't let me sleep. So come real close, if only for a moment. I don't care where it's going, and show me what'll happen when we let love win. When we let love win. When we let love win. When we let love win.
เป็นไงครับทุกคน ไอ ดี สวยหรือเปล่าครับสำหรับใครที่อยากได้ก็กดให้ทันนะครับผมผมจะขึ้นรูปภาพ รูปภาพของการโอนย้ายข้อมูลนะครับ ผมจะขึ้นรหัสให้ดูเลยนะครับผม สาม สอง หนึ่ง กดให้ทันนะครับผมสำหรับใครกดทันก็รับ ไอ ดี ไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมาแจก ไอ ดี เฉยนะ ถ้าเกิดครบ หนึ่งพัน Subscribe ผมก็จะแจก ไอ ดี ราคาหลักเกือบพันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นทำคลิปอีกนะครับผม บ๊ายบายครับคุณดูอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม